สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ระบบ Yoice System วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ระบบของ Yoice นะครับในหัวข้อของนะครับ ทั่วทั่วไปนะครับ จะเป็นการตั้งค่าทั่วๆไป หรือการข้อมูลส่วนตัวหรือการตั้งค่านะครับ มันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับไอคอนที่สามนี้ครับ โอเคนะครับ เรามาดูข้อมูลส่วนตัวกันก่อนนะครับ ข้อมูลส่วนตัวคืออะไร ข้อมูลส่วนตัวเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล อีเมล ไอ ดี ไลน์ นะครับ เบอร์มือถือ เบอร์โทร นะครับ ตรงนี้เป็นต้น โอเคนะครับ สิ่งที่ไม่ควรเปลี่ยนคืออีเมลนะครับ อันนี้ผมขอย้ำนะครับ ไม่ควรเปลี่ยนอีเมลนะครับ อีเมลเนี่ยก็คือ username password ของ เป็น username ของคุณนะครับ ไม่ควรเปลี่ยนนะครับ แนะนำให้เปลี่ยน password นะครับ โอเค แล้วเราอย่าลืมกดบันทึกด้วยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนข้อมูลต่างนี้นะครับ ต่อมาครับ รูปภาพโปรไฟล์ เราสามารถเลือกรูปภาพอีกได้นะครับ อันนี้นะครับ โปรแกรมเมอร์เขาบอกไว้ว่าไม่ควรเกิน สามร้อย เค ไบต์ นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ใครไปถ่ายรูปด้วยหัวเว่ย ร้อยเมกะไบต์อย่างเงี้ยนะครับ ร้อย ร้อยล้านพิกเซล เดี๋ยวนี้ โอ้โห มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ เราใช้แค่สี่เหลี่ยมจัตุรัสแค่นี้เองครับ สามร้อย เค ไบต์ก็พอนะครับ ต่อมาครับ เราสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ ชื่อผู้ใช้งานยังเป็นชื่อเดิมนะครับ ไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ให้เปลี่ยนรหัสผ่านดีกว่านะครับ รหัสผ่านเมื่อเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยอย่าลืมจดไว้ด้วยนะ แต่ถ้าคุณลืม คุณไปติดต่อที่แอดมินนะ ถาม ถามผู้แนะนำว่าจะติดต่อแอดมินได้ยังไง เพราะว่าลืมรหัสผ่านลืมจดเอาไว้นะครับ โอเค แล้วอย่าลืมกดบันทึกด้วยนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนแล้วเนี่ยคุณไม่ได้กดบันทึกรหัสผ่านก็จะเป็นรหัสผ่านเก่านั่นเองนะครับ ต่อมาครับกำหนดวันรักษายอดนะครับ สมมติผมเนี่ยสมัครเข้ามา การรักษายอดของผมเนี่ยจะต้องซื้อสินค้าเพื่อรักษาสถานภาพของผมเนี่ยทุกๆเดือนนะครับกำหนดวันรักษายอดของผมอาจจะกำหนดวันที่สามสิบวันของทุกๆสิ้นเดือนนะครับ วันที่สามสิบ ผมจะกำหนดไว้ให้มันเตือนผมเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าหรือวันที่ยี่สิบแปดก่อนกำหนดวันก่อนกำหนดวันรักษายอดสอง เอ่อ หนึ่งถึงสองวันนะครับ มันจะแจ้งมายังมือถือของเราหรือ ไลน์ Notify ปิ้ง ใกล้ถึงเวลาวันรักษายอดของคุณแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแจ้งมานะครับ อันนี้คือข้อความที่เราจะให้มันแจ้งมาว่าอะไร ก็อาจจะบอกว่าใกล้ถึงเวลานะครับ ใกล้ถึงเวลารักษายอด อ่านะครับแล้วกดบันทึกลงไปด้วย นะครับ มันก็จะบอก good job นะฮะว่าบันทึกเรียบร้อยแล้ว มันจะแจ้งมายัง ไลน์ Notify ของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นต้น โอเคนะครับ ต่อมาครับ ข้อมูลที่อยู่เราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลที่อยู่ของเราได้นะครับ ข้อมูลต่างๆตรงนี้จะเก็บเป็นข้อมูลของ บริษัทนะครับ ติดต่อผู้แนะนำเราสามารถแชทกับผู้แนะนำของเราได้นะครับ ผู้แนะนำหน้าตาของเราจะเป็นแบบนี้ นะครับทางขวามือ เราสามารถติดต่อเขาเนี่ยถ้าเขามี ไอ ดี ไลน์ เขาเขาใส่ในระบบเข้ามา เราสามารถติดต่อเขาได้ตรงนี้เลยนะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ ของเขาเบอร์มือถือของเขา ลิงก์ Facebook ของเขานะครับ ตรงนี้เป็นต้นเราสามารถพิมพ์หาเขาได้นะครับ ต่อมาครับวิดีโอแนะนำตัว นะครับวิดีโอแนะนำตัวนี่คืออะไรนะครับ วิดีโอแนะนำตัวนะครับ เป็นวิดีโอที่ present ความเป็นเรา นะครับวิดีโอตัวนี้จะไปอยู่ในหน้าระบบทดลองใช้ นะครับ บางคน พูดถึงระบบทดลองใช้บางคนงงนะครับเฮ้ยระบบทดลองใช้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ แต่พูดง่ายๆว่าระบบทดลองใช้เนี่ย จำได้ไหมครับเว็บโปรโมท เวลาเราโปรโมทเว็บสาธารณโปรโมทออกไปในโลกสาธารณะมีคนลงทะเบียนเข้ามาปั๊บ เขาจะไปไหน นะครับเขาจะไประบบทดลองใช้ครับอ่าเขาจะไประบบทดลองระบบจะส่งเขาไประบบทดลองใช้ทันทีนะครับ หน้าตาจะคล้ายๆแบบระบบนักธุรกิจนะครับ แต่ดีไซน์ไม่เหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันไม่เหมือนกัน จะเป็นระบบแบบนี้นะครับ แต่เขาจะเข้าสู่ระบบทดลองใช้ เพื่อไปอัปเกรดนั่นเองนะครับ ในระบบทดลองใช้เนี่ยมันจะผูกกับทดลองใช้ของเรานั่นเอง ดังนั้นวิดีโอตัวนี้จะเป็นวิดีโอให้เราเนี่ยนะครับ ใส่วิดีโอลิงก์ แนะนำตัวเองของเราลงไปนะครับ บางคนเนี่ยสามารถอัดวิดีโอแล้วพูด ความเป็นมาของตัวเองได้แซบ ทำให้คนเห็นว่าโอ้ยคนนี้คือเจ้าของระบบในเว็บทดลองระบบทดลองใช้นะครับ ว่าโอ้ยคนนี้เป็นเจ้าของระบบเหรอโอ้หน่วยก้านดี อืมน่าสนใจเนาะอัปเกรดซะเลยอ่านะครับ เพราะว่าวิดีโอนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปิดเปิดใจเขาได้และปิดสมัครได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราก็อัดวิดีโอนะครับเป็นนะครับ เอ็ม พี โฟร์ ขึ้นใน YouTube ของของเรานะครับแล้วเราก็ลิงก์ YouTube มาวางไว้ตรงนี้แล้วกดบันทึก นะครับ มันจะไปปรากฏที่ไหนนะครับ อันนี้คือปุ่มสวิตช์ไประบบทดลองใช้ของเรา ของใครของมันทุกคนจะมีระบบทดลองใช้ของแต่ละคนเองนะครับ ตรงนี้วิดีโอตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลของเรา นะครับ เจ้าของระบบ เวลาคนที่เขาลงทะเบียนมาหน้านี้ผมอ่ะกลับมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ หน้าเว็บโปรโมทเดี๋ยวผมขอปิด หน้านี้ไปก่อน นี่คือหน้าเว็บโปรโมทนะครับ นี่คือหน้าเว็บโปรโมทดีไซน์ที่ ห้า ผมขอกลับมาดีไซน์นี้ก่อนอ่ะเมื่อเขาลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บกดส่งข้อมูลปั๊บเขาจะวิ่งเข้ามาหน้านี้ หน้าเว็บโปรโมทเอ่อหน้าเว็บอันนี้คือระบบทดลองใช้ นี่คือหน้าเว็บโปรโมทเขาลงทะเบียนเข้ามาหน้านี้เรียบร้อยแล้วเขาจะเข้ามาสู่ระบบทดลองใช้อัตโนมัตินี่ครับลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่ข้อมูล และทดลองใช้ระบบฟรีนะครับเขาจะเข้ามาสู่หน้านี้ พอเข้ามาสู่หน้านี้ระบบ Pop up ก็จะแจ้งเขาว่าเขาจะต้องทำภารกิจ หนึ่งถึงห้า ให้เสร็จนะครับ หนึ่งถึงห้า นะครับ ให้เขาโฟกัสตรงนี้เมนูอื่นจะไม่ต้องทำนะครับ เพราะจะมี Pop up ตรงนี้ขึ้นมานะครับเขาก็จะเห็นว่าเออตรงนี้คือเราวิดีโออะไร คนนี้เป็นเจ้าของระบบนะครับ ผมขออนุญาต back กลับ วิธีการ back กลับก็คือตรงนี้นะครับ กลับมาที่ Member ระบบ Member อ่าผมกลับมาหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือนะครับวิดีโอแนะนำตัวเมื่อกี้ที่เราพูดไปโอเคนะครับ ต่อมาครับแอดมินมอบหมาย อันนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนส่วนตัวของแต่ละคนเท่านั้นนะครับแอดมินมอบหมายไม่ได้มีเมนูนี้กับคนทุกคนนะครับ เฉพาะบางคนที่บริษัทเป็นคนให้เขาเป็นแอดมินมอบหมายนะครับ ไม่ได้มีทุกคนนะครับ แสดงว่าเป็นระบบภายในโอเคนะครับ ต่อมาครับก็หัวข้อต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ขออัดคลิปเป็นหัวข้อหัวข้อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ